สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีอ่านภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ แบบเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคืออ่า A ถึง Z เนี่ย เราก็พอจะรู้จักแล้วแหละนะคะ แล้วเราก็ท่องได้แล้วใช่ไหมใช่ไหมอืม ทีเนี้ยจาก A ถึง Z น่ะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงมันให้เป็นเสียงภาษาไทย อย่างสามคำที่เขียนอยู่ตรงนี้นะ อืม ซึ่งเป็นคำง่ายๆ ใช่ไหมคะ มันมาจากอะไร มันทำไมมันถึงอ่านว่า rat อืมมาดูนะ R L L R R เนี่ย R R R นะคะ A แอะแอะ T เทเท T เทเทมันก็เลยรวมเป็น L
Rat.
แอเท rat นะคะรอแอทอแรดภาษาไทย r ถ้าเป็นเสียงโฟนิก เขาจะออกเป็น l l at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  rat นั่นคือการรวมเสียงแบบโฟนิก ถ้าเราแบบง่ายๆคือ l at รอแอทอรวมกันเป็น rat ซึ่งเด็กยุคนี้เด็กประถมตอนนี้ยุคนี้เลยอ่ะเขาจะเรียนแบบโฟนิกเขาอ่านก็เห็น R A T เขาจะไม่ท่องว่า R A T rat เขาจะท่องเป็น L A L A rat นะคะแต่ว่าถ้าเรายังไม่ชิน คือเราไม่ได้เรียนโฟนิกมา เราก็สามารถอ่านมันออกได้ง่ายๆ โดยการเทียบเสียง C เคเคคอควาย A แอแอสระแอ T เธอเธอทอทหาร กลายเป็นคอแอทอ
Cat.
Cat F F for fun A แอแอสระแอเหมือนกัน
Fat.
T เธอเธอทอทหารเหมือนเดิม ก็จะเป็น fat fat นะคะ เห็นไหม จะสังเกตว่า A T A T A T เนี่ย มันก็เป็นเสียงเดิมเลยนะคะ กลายเป็น L at rat K at cat F at fat ซึ่งถ้าคุณครูเขียน A T อย่างเดียวมันจะอ่านว่าอะไรคะ
At.
At นะคะ เสียงที่หายไปตรงนี้คือเสียงออ่างนั่นเองค่ะ กลายเป็น at อู้ไม่สวย เขียนไม่สวยเลย at นะคะ อ้าว คราวนี้นะคะ พอเราอ่านออกปุ๊บ เรารู้ความหมายปั๊บไหม ด้วยความที่เราคุ้นชินกับการเรียนภาษาอังกฤษมาบ้าง ได้ยินความหมายมันมาบ้าง แล้วก็เนี่ยศัพท์เนี่ยเป็นศัพท์ประถม เพราะฉะนั้นเราเราได้ยินปุ๊บ เราน่าจะแปลออกปั๊บ อย่างหนึ่ง rat แปลว่าอะไร
หนูครับ
rat หนูใช่แล้ว ต่อมาข้อสอง cat แปลว่า
แมว
แมว cat แมว ต่อมา fat fat
อ้วนหรือเปล่า
อ้วน ใช่ไหม พออ่านออกปุ๊บ แปลออกปั๊บเลย นั่นเอง เพราะนั้นการอ่านก็สำคัญ ทีนี้เราจะจำได้ยังไงว่าแต่ละเสียง A ถึง Z เนี่ย มันจะเทียบเป็นอะไรในภาษาไทยได้บ้างนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครยังไม่เรียนโฟนิกมาก็ไม่เป็นไร เรามาเทียบจากนี่แหละ อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักสระนะคะ สระ อ่า ทีนี้กับพยัญชนะ โอ้ คล้ายๆกับภาษาไทย สระของเขาเนี่ยมีอยู่ A หรือ A นี่นะคะ A พิมพ์ใหญ่อยู่ B คุณครูเขียนพิมพ์ใหญ่ให้ละกัน A E I O U อันนี้คือเสียงสระนะคะ มันก็จะเป็นสระ A E ไม่ใช่สระ E นะคะ E เป็นเสียง A I เป็นเสียง I สระ I O เป็นเสียงสระ อ U เป็นเสียงสระอะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครเข้าใจผิดอยู่ เดี๋ยวลองเข้าใจซะใหม่ อ้าว สมมุติบางคนกำลังงงว่าตัวเองเนี่ยชื่อพุทธ ตัวเองชื่อพุทธเขียนภาษาอังกฤษว่าอย่างนี้ งั้น U ไม่ใช่สระอุเหรอ U ก็เป็นสระอุได้ด้วยนะคะ เพราะนั้น A E I O U เนี่ย จะเปลี่ยนเสียงไปมาขึ้นอยู่กับศัพท์นะคะ มีการเปลี่ยนเสียงไปมาอยู่นะ ไม่ตายตัวนะคะ แล้วทำไมคุณครูสรุปว่าเป็น A A E O อะ อันนี้คือศัพท์พื้นฐานมักจะเปรียบเทียบได้กับสระเหล่านี้โดยส่วนใหญ่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอวงกลมตัวนี้ออกไปก่อนนะคะ สระมี A E อยู่ไหน E I O U เนี่ย เอาออกไปห้าตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เหลือว่ามีเทคนิคการจำยังไงได้บ้าง บางคนก็จำได้บ้างแล้ว เพราะว่าแอบสังเกตเอาเอง มาดูกัน อันแรกนะคะ ตัวนี้คือตัว B นี่คือตัว B นะคะ B บอใบไม้ง่ายไหม เอาบอใบไม้มาเลย B บอใบไม้นะคะ B เบอร์เบอร์อย่างเช่นเราเคยได้ยินคำว่า bat ใช่ไหม bat บอใบไม้นี่นะคะ แปลว่าค้างคาวอย่างนี้นะคะ bat B บอใบไม้ ถ้างั้น C ซอโซ่ไหม นี่แหละที่เราผิดกันเยอะ C ไม่ใช่ซอโซ่ซะงั้นค่ะ C เป็นคอควายค่ะ เดี๋ยวจำใหม่นะจำว่า C เป็นคอควายนะ อย่างเช่น ให้ไปจำคำว่า cat เลยค่ะ cat ที่เราคุ้นเคย cat แมวของเรานี่แหละ C ก็เลยเป็นคอควายนะคะ อืม C คอควาย C เคอเคอคอควายอ่าแล้วมีไหมที่ C จะเป็นซอโซ่ ก็มีนะคำแบบยากๆ ยาวๆ ก็มี C เป็นซอโซ่ได้ด้วย แต่จะเป็นแบบยากๆ ยาวๆ นะ อย่างเช่นคำสองพยางค์อย่างเช่นคำว่า cereal cereal ที่เรากินตอนเช้าอ่ะ cereal ถ้าเป็นคำนั้นอ่ะ C เป็นซอโซ่เหมือนกัน แต่ไม่ต้องไป worry เลยเพราะว่าถ้าเป็นพยางค์เดียวสั้นๆอ่ะจะเป็น C คอควายค่ะ ต่อมา อย่างรวดเร็ว ก็จะเป็น D D ดอเด็ก ง่ายมาก D ดอเด็ก ทุกคนรู้แล้วแหละ พอเดาออกแล้วใช่ไหมต่อมา F F F for fun
ก็
เมื่อกี้เราไปเจอคำว่า fat กันมาแล้วนะคะ F F F for fun ต่อมา G จอจานเลยไหม No no
ก็ไก่
กอไก่ค่ะ อ่ะ G กอไก่ซะงั้น ให้เราจำคำว่า อะไรดี God ดีไหม God พระเจ้า
ก็
อืม เนี่ย God แปลว่าพระเจ้า Oh my God อย่างเงี้ย ก็จะเป็น G O D นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเทียบเสียงออกมาเป็นกอดใช่ไหมพอเราออกเสียงจริงเป็น God อย่างนี้ค่ะ ก็เลยมีไม้ไต่ครูให้นิดนึง จะได้ออกเสียงเป็น God ต่อมา H H ชอช้างไหม ไม่ อันนี้จำเอาใหม่จำเอาใหม่เป็น H ฮอนกฮูก H H งั้นให้ไปจำคำอะไรที่ง่ายที่สุดเวลาที่มีตัว H อะ หัว head หัว hat หมวก hair ผม เห็นไหมฮอนกฮูกทั้งนั้นเลย เอา hat หมวกแล้วกันทุกคนรู้จัก hat หมวกกันอยู่แล้ว hat H คือฮอนกฮูก ต่อมา J เจเจจอจาน K เคเคคอควาย สองตัวนี้ง่าย ผ่านเลยทุกคนจำได้หมดแล้ว ต่อมา L ตัว L เนี่ยจะฝากไว้นิดนึงนะคะ เวลาเจอตัว L เนี่ย มันไม่ใช่แค่ลอลิงนะ แต่มันเป็น L มีการม้วน มีการเล่นลิ้นนิดนึง L L lion เนี่ย I love love นะคะโอ้ฝรั่งอ่ะเขาจะมีการใช้ลิ้นไปทางนู้นทางนี้นะคะ ไม่กะไม่ใช่การออกเสียงแบบลอลิงธรรมดานะ L อืม ตัว L เนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดเนี่ย มี มีคำไหน L สะกดบ้างนะ คือจะไม่ใช่เสียงแม่กลนอนหนูนะ อืม แต่ตอนนี้ยังยังนึกไม่ออก อ่า นึกออกแล้ว คำนี้ละกัน ตอนนี้นึกออกคำนี้นะคะ sell sell เวลาเราเขียน นี่ เห็นไหม จะไม่อ่านว่าเซน ลอลิงเนี่ย ไม่ใช่แม่กล ไม่ใช่นอหนูในภาษาไทยนั่นเองค่ะ L ก็ L ภาษาอังกฤษก็เลยอ่านเป็น cell นะคะ อ่า นึกออกละคำนี้อ่ะทุกคน อ่านว่า ball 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 ลูกบอล ภาษาไทยคือ ลูกบอลหรือฟุตบอลเนี่ยนะคะ แต่เวลาเราจะพูดคำว่าฟุตบอลในภาษาอังกฤษเราต้องออกเสียงเป็น ฟุตบอล ฟุตบอล
เออ
ใช่แล้วนะคะ ball ต่อมา เปลี่ยนสีสักหน่อยแป๊บหนึ่งอืมเอาไม่ได้ไม่ได้ ต้องเป็นสีเขียว ต่อมานะคะ M เนี่ยให้เอามอม้ามา อืม มันจะเป็นเสียงอืมอยู่ในจมูกนะคะ อืมมมแล้วก็เนนเนนะคะ M กับ N นะมมเนนเนนะอืมต่อมา O O เนี่ยเป็นเสียงสระ ข้ามไปเลยเพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนะ O ออ P P P Q ควควอ่ะอะไรคือ Q ควควคือเอามาสองตัวเลยทั้งคอควายและวอแหวนนะคะ อย่างเช่นไปเจอคำว่าคำว่าอะไรได้บ้าง Queen ราชินีงี้โอ้ยขออภัยค่ะ Q U E E N อ่านว่า Queen ก็จะเป็นคอวอ E E คือสระ E นะคะ N คือนอหนู ต่อมา R เดาออกไหม R เนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
รอเรือเอ้ยรอลิง
รอเรือ แต่ไม่ใช่รอเรือธรรมดานะ
อ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่รอเรือแบบนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่า เจอคำนี้แล้ว อ่านว่าแรดไม่ใช่นะ จะต้องเป็น R แบบม้วนลิ้นนะคะ ม้วนลิ้น rat R ตัว R อย่างเช่นชื่อครูจ๋านะคะ ถ้าลงท้ายด้วย R จะต้องออกเป็น jar jar มันจะมี R อย่างเงี้ยอยู่ข้างหลัง เหลืออีกนิดเดียวแล้วนะคะ S เสียงนะคะ เสียงสอเสือ แต่บางครั้งก็เป็นซอโซ่ด้วยนะ คือสอเสือกับซอโซ่มันก็เป็นเสียงเหมือนกันนั่นแหละนะ ใช่ไหมคะ เรามาดูกัน ถ้าสมมุติว่าเขาเขียนว่า Bus เราก็จะเป็น bus แต่ถ้าเขาเขียนอย่างนี้ค่ะ sun เรามักจะเขียนกำกับคำอ่านว่าซอโซ่อย่างนี้ sun สรุปคือถ้า S อยู่หน้าเป็นซอโซ่ไหม ถ้า S อยู่หลัง
เป็นคอ
เป็นสอเสือแล้วกัน
เอ้ยซอเสือ
ใช่นะคะ คืออารมณ์พอตอนเป็นตัวสะกดให้เป็นสอเสือ ถ้าเป็นอักษรนำให้เป็นซอโซ่ เหลืออีกนิดเดียวแล้วก็แบบง่ายๆนะคะ ที่เหลือคือง่ายๆเลย เดาดูเดาออกไหม เดาออกแน่นอนคำนี้ T
ทอทหาร
T T ทอทหารง่ายๆเลยค่ะ T ทอทหาร V V วอแหวน
วีวอแหวน
วอแหวนนะวอแหวนแบบไม่แบบที่ไม่ใช่วอแหวนธรรมดา แต่เป็นวอแหวน
วอแหวน
ใช่นะคะมีเอามีการเอาฟัน ฟันบนมากัดริมฝีปากล่างวอแหวน
วอแหวน
อันนี้ W จะเป็นวอแหวนเหมือนกัน
วอแหวน
แล้วก็ X X เนี่ย เวลาเจอส่วนใหญ่จะเป็นกอไก่ซอโซ่นะ แบบว่าคำที่เจอตัว X เนี่ยน้อยมาก อย่างเช่นคำนี้นะคะ นี่ค่ะ fox fox
ฟัก
ใช่ คุณครูไม่ได้ออกแค่ fox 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 เห็นไหม
ฟัส
ครูออกยังไง เหมือนจะเป็น
ฟัส
สิใช่ไหม fox fox
ฟัส
อืม กล่องภาษาอังกฤษว่าไงถ้างั้น
บ็อกซ์
box ถูกต้อง
บ็อกซ์
box นะคะ ส่วน Y เยอะเยอะยอยักษ์
ยอยักษ์
Z Z Z หรือ Z
เซซี
Z Z Z Z
ซอโซ่
ไม่ธรรมดาด้วยนะ Z
เซซ
Z นะคะ ทีนี้ค่ะ เราขอแนะนำตัว Y เพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากบางครั้งเราไปเห็นตัว Y ว่าบางครั้งเขาก็ทำหน้าที่เป็นสระด้วยนะคะ เคยเห็นไหมตัว Y เป็นสระ อย่างเช่นคำนี้ อ่านว่า sky
สกา
sky ท้องฟ้า ตัว Y ทำหน้าที่เป็นเสียง I หรืออย่างเช่นคำนี้ Fly fly แปลว่า บินหรือแปลว่าแมลงวันก็ได้
บิน
fly ตัว y ทำหน้าที่เป็นสระ
Fly
I หรือคำนี้ อืม tiny tiny อ่าจะสังเกตว่าตัว y อยู่ข้างหลังจะเป็นสระ
ใช่
e คุณครูชอบตัวนี้ เป็นตัวการ์ตูนที่คุณครูชอบ อ่านว่า kitty
คิตตี้
kitty ตัว y อยู่ข้างหลังจะเป็นสระ
คิตตี้
สระ e นะคะ อุ๊ย มองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ มองเห็นแล้ว สระ e kitty เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครฟังแล้วเข้าใจนะคะ แคปหน้าจอตอนนี้เอาไว้เลยนะคะ
ตี้
แคปเอาไว้ดูเลยนะคะว่า แต่ละตัวอักษรเนี่ยมีเสียงอ่านอย่างไรได้บ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เอาล่ะ ถ้ามีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถาม แล้วมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทำเป็นเอกสารของครูจ๋านะคะ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เดี๋ยวหลังไมค์มาได้เลยนะ เอาล่ะ ขอบคุณมากค่ะ